Hey, I'm sorry I got famous in the motherfucking hurry.
โอ้นี่น้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งละวันละกักวันละแบนละวันละกักเลยนะ
อยู่ไหนกันหนอแฟนนาคที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ใจจะไปวางใจเธอนะไม่มีแก้วตาและงานบวชหัวใจ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง THEAUM Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นั่นเองนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 เพลงนะคะ เกี่ยวกับนาคหมดเลยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คนบวชนาคเยอะมากนะคะ เพื่อแบบใครมีรูปแล้วอยากจะเอาไปลงตัดต่อแบบเพลงนาคโจโจะอย่างนี้นะคะ อุ้มก็จัดมาให้เลยค่ะ มีแบบ 4 คลิปด้วยกันเลยนะคะ สอน 4 แบบเลยนะคะ แบบสุดท้ายจะแบบรูปเยอะนิดนึง แบบสำหรับใครแบบ รูปแบบอยากลงเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ รูปสุดท้ายจะเป็น 69 รูปไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เพลงแรกกันดีกว่านะคะ เพลงแรกจะใช้ทั้งหมด 5 เพลงนะคะ เพลงนาคสั่งสีกานะคะ ก็เข้าที่โปรเจกต์เลยค่ะ แล้วเราก็ไปเลือก รูปภาพมาเลยนะคะ 5 รูปด้วยกันเนาะ ดีนะคะ พอเราเลือกครบ 5 รูปแล้วนะคะ ก็มาปรับที่รูปแบบก่อนนะคะ เป็น 9:16 เนาะ เพราะว่ารูปบางรูปมันไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหม บางรูปของอุ้มก็เป็นแนวนอนเนาะ อันนี้งานบวชเมื่อปี 2 ปีที่แล้วนะคะ ทุกคน ก็คือเห็นแบบ กำลังบูมนะคะ แบบบวชเยอะนะคะ ก็เลยมาสอนตัดต่อให้เลยละกันเนาะ ก็เดี๋ยวเลือก เสียงเพลงก่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีเสียงเพลงก็ไปบันทึกได้ที่ TikTok ของอุ้มได้เลยนะคะ อุ้มก็ลงเป็นแบบสาธารณะไว้แล้วเนาะ อันนี้นะคะ รูปแรกเราจะใช้เป็น 4.4 นะคะทุกคน แล้วก็ 3.0 ที่เหลือ 3.0 มาเลยนะคะ ก็จะพอดีเพลงแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็มาที่รูปแรก แอนิเมชันนะคะ แล้วก็เลือกเป็นเข้า เราจะเลือกเป็นเลื่อนขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ลากแบบนี้เลย ส่วนอันนี้นะคะเป็น combo เนาะ อันที่2 กดที่รูปเป็น แอนิเมชัน combo จะเลือกเป็นโยกเยกนะคะ รูปที่3ก็เลือก แอนิเมชัน combo เลือกเป็นซูมซ้ายเหมือนกันนะคะ เลื่อนไปให้สุดเลยนะทุกคนจะเจอคำว่าซูมซ้ายนะคะ แล้วก็รูปต่อมาก็จะเป็นซูมขวาสลับกันไปซ้ายขวานะคะ รูปสุดท้ายก็จะเป็นซ้ายนั่นเองนะคะ ถ้าลองเล่นแล้วโอเคแล้วก็บันทึกได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะเพิ่มแฟลช แบบลูกเล่นอะไรก็ได้นะ แต่อุ้มไม่เพิ่มนะคะ เพราะว่ามันก็โอเคแล้วเนาะ แล้วเราก็กดส่งออกได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นเพลงพ่อนาคจ๋าแดนนะคะทุกคน เลือกรูปทั้งหมด 3 รูปนะคะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มเพลงกันนะ พอเราเลือกเพลงแล้วนะคะ เราก็จะมาปรับวินะคะ รูปแรกเราจะใช้ 5.6 เลยนะคะ รูปที่2ก็ 5.3 รูปสุดท้าย 3.6 นะคะทุกคน อุ้มลืมปรับ รูปแบบให้เป็น 9:16 นะคะ ก็ต่อมานะคะ ก็ให้เราไปที่รูปภาพ แอนิเมชัน นะคะทุกคน เราก็จะ เลือกเป็นอันเดิมเลื่อนขึ้นนะคะ แล้วก็สไลด์ เลื่อนขึ้นไปให้สุดนะคะ ต่อมา อันนี้ แอนิเมชัน นะคะ เลือกเป็น combo เราจะใช้เป็น กระเด้งหนึ่งนะคะทุกคน อันสุดท้ายก็กระเด้งหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ แต่อันนี้เราจะเพิ่มเอฟเฟกต์กันสักนิดนึงเนาะ ตรงมันจะมีเสียงตึ้งแล้วเราค่อยเพิ่มเป็นแฟลชสีขาวนะคะ หรือสีดำก็ได้ แล้วแต่ทุกคน ซึ่งอุ้มจะใช้แฟลชสีขาว แบบนี้เลย เราก็เลื่อนไปให้สุด แล้วก็มาเพิ่มเอฟเฟกต์เหมือนกันนะคะ เลือกเป็นพื้นฐานเนาะ เราจะใช้เป็น เขย่านะคะ เราจะสั่นแบบเบาๆนะทุกคน เลื่อนไปให้สุดเลย แบบนี้นะคะเราก็ กดส่งออกได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ที่3 เราจะไปแบบ ช้าๆ หรือแบบเร็วๆกันดีก็ไม่รู้นะคะ เลือกโปรเจกต์ใหม่นะคะ อันนี้เฉพาะแบบเป็นแฟนอะไรอย่างนี้ แฟนนงแฟนนาคนะคะ เราจะใช้1รูปนะคะ เดี๋ยวอุ้มต้องปรับรูปแบบก่อน ข้างหลังออก แล้วก็เพิ่มเสียง นี้นะคะ เราก็จะเลื่อนไปให้สุดเลย เพราะว่าเราจะใช้รูปเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มเอฟเฟกต์กันนะคะ เราจะใช้เป็นเบลอเปิดนะทุกคน พื้นฐาน แบบนี้เลย พอมันเปิดเสร็จแล้วนั้น ทุกคนก็จะเป็นแบบเนี่ยใกล้ๆแบบจะชัดอย่างเงี้ย ทุกคนก็เพิ่มมาอีก1เอฟเฟกต์นะคะ เลือกเป็น ปรึบบรรยากาศ เลือกเป็นบรรยากาศนะทุกคนเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นวิ้งวิ้งวับวับเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เลือกได้เลยว่าจะใช้แบบไหน ซึ่งอุ้มจะใช้เป็นผีเสื้อในความฝันแบบนี้นะคะ ใช้แค่แบบน้อยมากนะทุกคน พอเราโอเคแล้วก็กดบันทึก ใครจะเพิ่มอะไรก็ได้นะคะ แต่นี้จะแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เราเน้นโชว์รูปเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะเป็นแบบกระตุก แบบ ใส่กระตุก ต้องมาดูค่ะ อันสุดท้าย ก็กดที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ เลือกมาเลยค่ะ 69 รูป ซ้ำไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่ครบ 69 รูปก็พอ แล้วเราก็กดเพิ่มได้เลยนะคะทุกคน อันเนี้ยอุ้มขอไม่ปรับ ละกันนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ เพราะว่ารูปแนวนอนมันเยอะมากเลยนะทุกคน เราไม่อยากปรับนะคะ เอาแบบนี้เลย เราเน้นแบบคลิปไม่ยาวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูเบื่อนะคะ ก็มาเพิ่มเสียงเพลงกันนะคะ แยกออกเสียง เพราะว่ามันก็ใช้เวลานานอยู่นะ รูปแรกนะคะ เราจะใช้เป็น Animation Combo เลือกเป็น ซูมออกนะคะ ซึ่งซูมออกอุ้มอยู่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน เราต้องดูเข้า รูปแรกจะใช้เยอะหน่อยนะคะ เราต้องปรับก่อนเนาะ รูปแรกเราจะใช้เป็น 9.3 นะคะ เดี๋ยวอุ้มขึ้นด้านข้างตรงนี้ให้ละกันเนาะ เพราะว่ามันยาวมากเลยทุกคน เดี๋ยวอุ้มถ่ายเป็นช็อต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 ให้นะทุกคน เดี๋ยวอุ้มขึ้นให้ก่อนแล้วทุกคนก็แคปนะคะ พอแคปเสร็จแล้วก็มาทำต่อนะคะทุกคน เราจะใช้แค่ เอฟเฟกต์พวกแบบภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันแค่รูปแรกพอนะคะ เดี๋ยวรูปหลังเราจะไม่ใช้แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะกระตุก แบบรัวๆเลยนะคะ ทุกคนต้องหาอะไรจดด้วยนะทุกคน ไม่งั้นงง ขนาดอุ้มยังต้องเอาอะไรมาจดเลยอะ คือไม่ได้เลย แล้วทุกคนก็มาที่ตัวขีดตรงนี้นะคะ 1อันเนาะ เราจะเป็นใช้เป็นแบบสาแสงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ลองเล่นดูถ้าโอเคแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ซึ่ง อุ้มว่าอุ้มโอเคแล้วนะคะ จะ เพิ่มอันนี้อีกสักนิดนึงแต่หนึ่งนะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนฟังจังหวะเพลงไปต่อให้ดีนะทุกคน แล้วเราก็จะมาเพิ่ม เอฟเฟกต์นะคะ เป็นแฟลชสีขาวเนาะ แบบจังหวะโจโจสักนิดนึงนะคะ ปาร์ตี้อยู่ไหนเอ่ย เลยแล้ว ข้างหลังมันจะเป็นแบบแดนๆสักนิดนึงเนาะ โอเค แล้วเราก็กดส่งออกได้เลยนะคะ ก็ เป็นอันจบนะคะทุกคนแบบใครสายกระตุก อันสุดท้ายยกให้เลยนะคะ ใครจะแบบเพิ่ม เอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะคะ เป็นแบบซูมออก อุ้มเพิ่มมาแล้ว แบบซูมหนึ่ง ซูมซ้ายซูมขวาอย่างเงี้ย ทุกคนก็ได้อยู่นะ หรือว่าใครแบบขี้เกียจนะคะ ก็มาที่แม่แบบ แล้วก็พิมพ์คำว่าบวชนาคนะคะ ทุกคนก็จะเจอ แม่แบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็นี่นะคะก็จะเป็น TikTok ของช่องอุ้มนะทุกคนก็ไปกดติดตามได้นะคะ ไปบันทึกเพลงหรือว่าจะแบบตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้นะคะ อุ้มก็ลงไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ว่าใช้กี่รูปกี่วินาที แล้วก็ใช้ พวกแอนิเมชันอะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็เข้าไปดูได้นะคะ อุ้มมี2 TikTok นะ อันนี้จะเป็นแบบสาธารณะนะคะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น TikTok ส่วนตัวของอุ้มนะคะ รูปก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน ฝากติดตาม IG อุ้มด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะทุกคน เพราะว่า เหมือน YouTube มันจะปิดกั้นมองเห็น วิดีโอของอุ้มนะคะ คือคนดูน้อยมากนะคะ ก็ช่วยๆดูกันหน่อยนะคะ จะได้กลับมาเป็นปกตินะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ